เบาะนี้มันแบบว่า มันทรงมันไม่ค่อยเฉียบเท่าไหร่ทุกคนวันนี้ผมจัดเบาะมาแล้วนะคุณนะเป็นเบาะทรงเว้นนะครับเว้นเบาะเพลินโคราชนะครับทุกคนมาดูงานก่อนแต่อันนี้คือเป็นทรงแบบว่า เชงขี่เล่นอะไรพวกนี้เลยนะทุกคนนะทรงสนามทรงเชงอะไร ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Phum Wave Zing นะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมา จัดอะไรนะครับจัดอะไรให้เวฟดำกันนะครับทุกคนวันนี้ก็มีอะไรชิ้นใหม่นะของเวฟดำนะครับทุกคนนะก็ ผมว่าเบาะนี้นะทุกคนมาดูเบาะนะ ผมว่าเบาะนี้มันแบบว่า มันทรงมันไม่ค่อยเฉียบเท่าไหร่ทุกคนเออมันแบบว่า ขอบนะทุกคนดูขอบนะขอบมันยังเยอะอยู่นะทุกคนนะ ขอบมันยังเยอะแล้วก็ทีนี้พอขอบเยอะ ชุดสีผมเป็นรอยนะทุกคนนะเออนี่คือใช้มาประมาณปีสองปีแล้วเบาะลูกนี้นะ ปีสองปีแล้วเปิดปิดเปิดปิดแล้วก็ตอนนี้มันเป็นรอยหมดแล้วนะทุกคนนะก็เดี๋ยววันนี้ผมจัดเบาะมาแล้วนะคุณนะเป็นเบาะทรงเว้นนะครับเว้นทรงชิงแบบว่าบางๆเลยนะทุกคนนะเออคันนี้ผมจะทำเป็นแบบว่า ทรงเว้นตรอทุกคนนะ ทรงเว้นตรอแบบว่า คือชุดสีอะไรพวกนี้เต็มแต่ว่าทรงมันจะต่ำๆลงมานิดนึงนะครับทุกคนนะเออมันจะเว้นเว้นนิดนึงแต่ว่าคือชุดสีอะไรพวกนี้เต็มหมดเลยนะทุกคนนะอาร์มก็อาร์มเดิมอะไรพวกนี้จะเป็นตรอเลยนะแต่ว่าเปลี่ยนแค่ทรงนะครับทุกคนจัดแค่ทรงนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเบาะกันเลยครับ นี่นะทุกคนเบาะที่ผมจัดมา เบาะเพลินโคราชนะครับทุกคนมาดูงานก่อนเลย แล้วกล้องเข้ามาดูงานเลย อันนี้ก็คือเก็บขอบเลยทุกคนนะขอบตรงนี้คือมันจะบางมากเลยทุกคน ขอบมันจะบางมากเลยเปรียบเทียบกับอันนี้เลยมา ตั้งให้ดูกันเลย อันนี้เบาะเอกนาทองอันนี้ของผมซื้อมาประมาณปีสองปีนะเป็น ทรงแบบว่า ทรงเขาเรียกทรงอะไรทรงกลางๆนะทุกคนนะเป็นทรงกลางๆแต่อันนี้คือเป็นทรงแบบว่า เชงขี่เล่นอะไรพวกนี้เลยนะทุกคนนะทรงสนามทรงเชงอะไรพวกนี้เลย ก็นะครับทุกคนก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเบาะกันเลยนะ
Okay.
ก็ง่ายๆนะครับทุกคนน็อตสองตัวนะ คลิปที่แล้วของเวฟร้อยยี่สิบห้าเราก็เพิ่งเปลี่ยนยางหลังไปนะครับทุกคนนะเออยางหลังเล็กลงมานิดนึงนะครับแล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเบาะดูว่าทรงมันจะเปลี่ยนไปเยอะไหมนะทุกคน ก็ตอนนี้ครับทุกคนใส่เสร็จแล้วตอนนี้นะ ก็ทรงมันจะแบบว่าดูแบบ ทรงมันก็จะดูแบบว่าเออเฉียบเฉียบลงมาหน่อยนะทุกคนนะเออมันแบบว่า เว้นขึ้นมานิดนึงเออผมลืมบอกราคา เบาะราคาหกร้อยห้าสิบนะครับรวมส่งนะครับทุกคนนะ เบาะราคาว่ากลางๆนะทุกคนไม่แพงมากนะเออแต่ว่าทรงผมว่า สวยเลยแหละผม ผมชอบนะเบาะของ เพลินโคราชนะว่าคือมันทรงมันก็สวยราคามันก็กลางๆทุกคนนะไม่แพงเกินนะทุกคนเออจับต้องได้อะทุกคนเออ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะถ้าใครอยากเห็นผม ขี่รถคันนี้ก็เม้นเอาไว้นะเดี๋ยวผมก็แบบว่าไป ไล่สเตอร์อะไรใหม่นะทุกคนนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไล่สเตอร์นะ ก็ไม่มีอะไรทุกคนใครที่ชอบคันนี้นะทุกคนก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะฝากติดตามไว้ด้วยแต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอนกันด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ